สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ ให้กับราศีกรกฎลัคนากรกฎ ในเดือนธันวาคม 2566 นะคะ เป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้ว เป็นคลิปสุดท้ายแล้ว เราขออวยพรให้ทุกคนจะเจอกับสิ่งที่ดีในปีหน้านะคะ ปี 2567 เนาะ วันนี้เราขอตั้งจิตเป็นสมาธิเป็นตัวแทนในการจับไพ่ให้กับคนที่เกิดราศีกรกฎลัคนากรกฎ 10 ใบนะคะ ในเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภส่งท้ายปีมีไหมมาดูกัน10 ใบ ลัคนากรกฎราศีกรกฎเป็นยังไงกันบ้าง ช่วงเดือนสุดท้ายแล้วปีเดือนธันวาคม 2566 นะคะ ว้าว ราชินีถือดาบเนาะช่วงนี้เหมือนคุณ เจอกับ ปัญหาให้ต้องแก้ไข ซึ่งจริงๆแล้วตัวคุณเองเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวเด็ดขาด เป็นคนที่ เขาเรียกว่า เป็นคนแบบ อาจจะเป็นในลักษณะของคนที่เคยแต่งงานมาก่อนเป็นม่ายก็ได้เนาะ เป็นคนที่เด็ดเดี่ยว ทำอะไรทำจริง ช่วงนี้มีปัญหาอะไรให้แก้ไขคุณก็จะสามารถตัดสินใจแก้ไขปัญหานั่นได้โดยแบบฉับพลันเนาะ ว้าว 5 ถ้วย แต่เหมือนว่าคุณยังยึดติดอยู่กับเรื่องเดิม โดยเฉพาะ ความคิดในเรื่องของความรัก ความรักเดิมที่มันผ่านไปแล้ว ที่มันเคยจบไปแล้ว คุณยังแบบหวนคิดถึงมันอยู่ในช่วงนี้ มันเหมือนแบบคุณยังอาลัยอาวรณ์อยู่กับเรื่องเดิมสิ่งเดิมเนาะ เด็กถือถ้วยเนาะ ช่วงนี้เหมือนคุณ อัศวินถือถ้วยขอโทษ เหมือนคุณกำลังจะ ได้ไปศึกษาเรียนรู้อะไรบางอย่าง หรือ เป็นเรื่องที่คุณอยากรู้อยากเรียนมานานแล้ว คุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้พบเจอกับคนที่เป็นสุภาพบุรุษ ถ้าเป็นผู้หญิงเนาะ หรือถ้าเป็นสุภาพสตรีก็อาจจะเจอกับคนที่อ่อนหวานนุ่มนวลใจดีจิตใจดีอย่างเงี้ย มีเกณฑ์กำลังจะเข้ามา ว้าว มาทั้งอัศวินดาบทั้งอัศวินถ้วยเลย ช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของการ มีเกณฑ์ที่กำลังจะเดินทาง แต่ในการเดินทางของคุณเนี่ย การคิดการตัดสินใจของคุณในช่วงนี้ มันอาจจะทำให้แบบวู่วาม อารมณ์ร้อน ใช้อารมณ์ในการแก้ไขตัดสินปัญหาเนี่ยก็ให้ระวัง อารมณ์ของตัวเองเนาะ ความอย่าวู่วาม อย่าใจร้อน หรือว่าคุณมีเกณฑ์กำลังจะได้พบเจอกับผู้ใหญ่ใจดีที่อายุมากกว่าคุณเนาะ King of Cup นะคะ เขาเป็นคนที่จะเข้ามาช่วยคุณในเรื่องของปัญหา แก้ไขปัญหา หรือถ้าเป็นในเรื่องของความรักมันเป็นไพ่ถ้วยเนาะ ไพ่ถ้วยมันจะหมายถึงความรักความอบอุ่น ความเมตตา ความใจดีเนี่ย ผู้ใหญ่ใจดีคนนี้เขาเหมือนจะเข้ามาศึกษาเรียนรู้ กับคุณในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เหมือนแบบเขาจะหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของในใดๆเนี่ยคุณปรึกษาเขาได้เลยเขาเป็นคนที่แบบจะช่วยเหลือคุณในทุกเรื่องไม่ว่าคุณจะติดปัญหาเรื่องการงานติดปัญหาเรื่องการเงินเนี่ยเขาจะช่วยเหลือคุณได้นะคนนี้นะ อัศวินถือเหรียญอัศวินเยอะเลยเนาะคุณเนี่ย อัศวินถือเหรียญช่วงนี้เหมือนคุณอยากให้การศึกษาเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรู้ความสัมพันธ์หรือศึกษาในเรื่องของการเงินการลงทุนเหมือนคุณมีเกณฑ์อยากจะลงทุนเกี่ยวกับ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเอาเงินไปลงทุนต่อยอดทำให้มันเกิดดอกออกผลมากกว่าเดิมเนาะหรือเล่นหุ้นทำอะไรแบบนี้คุณอยากจะศึกษาในเรื่องนี้ให้มากขึ้นในเรื่องของความรักเหมือนคุณยังเฉยอยู่อ่ะคุณยังนิ่งอยู่อ่ะเนาะเขามันเป็นสี่ถ้วยเนาะหมายถึงลักษณะของการนิ่งหยุด น้อยใจเบื่ออยากอยู่คนเดียวอยากอยู่เงียบๆอยากมีสมาธิอยากใช้สติอยู่กับตนเองให้มากขึ้นกว่าเดิมในช่วงนี้เนาะ The World ว้าวคุณมีเกณฑ์เดินทางนะคะมีเกณฑ์เดินทางไกลไปถึงต่างประเทศ มันเหมือนแบบเป็นลักษณะของ ความสำเร็จความมั่นคงในเรื่องของงานอนาคต ความมุ่งหวังที่คุณอยากได้ใครที่มีเกณฑ์ที่กำลังจะไปอยากไปเรียนรู้อยากไปศึกษาต่อคุณมีเกณฑ์กำลังจะได้ไปศึกษาต่อต่างประเทศนะ ถ้าเป็นในเรื่องของงานคุณก็เหมือนมีเกณฑ์กำลังจะได้เดินทางบางคนอาจจะได้เดินทางไปดูงานต่างประเทศก็ได้นะ งานจะมั่นคงขึ้นการเงินจะดีเงินจะแบบ เข้ามาด้วยอย่างมั่นคงอ่ะถ้าเป็นในเรื่องของความรักรักที่คุณได้เจอในครั้งนี้มันจะเป็นรักแบบผู้ใหญ่เป็นรักที่มั่นคงเป็นรักที่ไม่ได้หวือหวาแต่ว่าเข้าใจในเรื่องของความรักมากขึ้นนะ ห้าเหรียญนะคะห้าเหรียญเหมือนคุณแบบยังคิดมากวิตกกังวลอยู่ในเรื่องของการเงินกลัวเงินไม่พอใช้กลัวติดปัญหาในเรื่องของการเงินหรือไม่ช่วงนี้อาจจะใช้เงินเยอะมือเติบหรือเตรียมตัวที่จะไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนแบบเงินมันจะตึงมือหน่อยในช่วงนี้ช่วงปลายปีนะ สี่ดาบ สี่ดาบเหมือนแบบ นกฮูกอะนกฮูกไม่ค่อยได้หลับได้นอนเขาอยากให้คุณพักผ่อนอยากให้คุณนอนหลับอยากให้คุณได้ผ่อนคลายบ้างคือแบบ ที่ผ่านมาอาจจะเจอปัญหาอาจจะใช้ความคิดมาเยอะอาจจะมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจเยอะช่วงนี้ก็เลยแบบเหมือนอยากให้เป็นช่วงของการได้พักผ่อนให้นอนหลับนอนให้หลับ นอนให้แบบ ให้แบบผ่อนคลายให้ได้เต็มที่แล้ววันรุ่งขึ้นตื่นเช้ามาสิ่งดีๆอาจจะเจอคุณอาจจะได้เจอกับสิ่งดีๆก็ได้เนาะ โอเคนะคะ ราศีกรกฎลัคนากรกฎวันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้นะคะ รับไว้แต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ ขอให้เจอกับความรักดีๆ สิ่งดีๆ ความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานหรือในเรื่องของความรัก สิ่งที่คุณมุ่งมั่นปรารถนาเราขอให้สำเร็จนะคะ ขออวยพรให้จะเจอกับสิ่งดีๆ ในปี 2567 ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากค่ะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ